โอ้แม่สาวน้อย สวัสดีทุกคน ว้าว โอ้แม่สาวน้อย เธอคือจระเข้ตัวน้อยนะฮะ วันนี้นี่คือสีตั้งต้นของเขา เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการแปลงสีของเขาให้เป็นสีใหม่ โดยใช้สเปรย์ป๋องนี้ในการพ่นสี orange ก็คือสีส้ม ต่อไปจระเข้ตัวนี้เขาจะกลายเป็นจระเข้สีส้ม เรามาเริ่มบรรเลงกันเลยดีกว่า โอเค นี่ เราเริ่มกันแล้ว เริ่มจากข้างล่างก่อน นี่คือขาของเขา นี่คือใบหน้าของเขา และต่อไปก็เป็นลำตัวของเขา นี่ เห็นยังไง มันช่างสวยงามเหลือเกิน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากจริงๆเลย แม่สาวน้อยของเขา แม่จระเข้ตัวน้อย จระเข้ตัวน้อยนิด สีส้มออเรนจ์จมูกของเขา ใบหน้าของเขา เป็นไงทุกคน แจ่มไหมล่ะ มาดูใกล้ๆเลย นี่คือจระเข้สีส้ม ออเรนจ์โอเค สวยงามแล้ว นี่ โอ้ ว้าว โอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย